คลิปวิดีโอแนะนำสาระสำคัญของพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การรักษาจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ตามมาตรา สิบเก้า ตามที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เจ็ดสิบหก วรรค สาม กำหนดให้รัฐพึงจัดให้มีมาตรฐานทางจริยธรรม เพื่อให้หน่วยงานของรัฐใช้เป็นหลักในการกำหนดประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานนั้นๆ ซึ่งต้องไม่ต่ำกว่ามาตรฐานทางจริยธรรมดังกล่าว ดังนั้นเพื่อให้การจัดทำประมวลจริยธรรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และมีมาตรฐานเดียวกัน จึงได้มีพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นหลักสำคัญในการจัดทำประมวลจริยธรรมของหน่วยงานของรัฐ รวมทั้งมาตรการและกลไกที่มีประสิทธิภาพเพื่อเสริมสร้างให้เจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติตามมาตรฐานหรือประมวลจริยธรรม โดยมีสาระสำคัญที่น่าสนใจคือ การรักษาจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐตามมาตรา สิบเก้า หน่วยงานของรัฐต้องดำเนินการดังต่อไปนี้ กำหนดให้มีผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับการรักษาจริยธรรมประจำหน่วยงานของรัฐ ส่งเสริม สนับสนุน ให้ความรู้ ฝึกอบรม และพัฒนาเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานของรัฐ จัดให้มีมาตรการและกลไกที่มีประสิทธิภาพเพื่อส่งเสริมให้มีการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรม ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ สร้างเครือข่ายและประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานของรัฐและภาคเอกชน และจัดทำรายงานประจำปีเพื่อประเมินผลในภาพรวมของหน่วยงานของรัฐ ผู้ที่สนใจศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับมาตรฐานทางจริยธรรม สามารถดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์สำนักงานกพ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ซี เอส ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจำขึ้นใจได้ที่ Google Play และ App Store หรือติดตามข่าวสารจากศูนย์ส่งเสริมจริยธรรม สำนักงานกพได้ทางโซเชียลมีเดียต่างๆ จัดทำโดยศูนย์ส่งเสริมจริยธรรม สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน